สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องน้องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official อีกมื้อหนึ่งจ้า
ตอนนี้ก็ลงเวทีแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ทัวร์คอนเสิร์ตทางโซนกรุงเทพมหานครเป็นมื้อสุดท้ายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ มีมาลัยจากบ้านฮักด้วยนะคะ บ้านฮักน้องอ๋อมแอ๋ม แล้วก็จากทีมงานขอบตาดำ พี่นิกกี้ พี่น้ำผึ้งอีกแล้วค่ะ น่ารักมาก แล้วก็นี่เลยจากพี่ตังคนหล่อของเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ รวมถึงมาลัยทิปหน้าเวทีนะคะ ของกิน คือของกินนี่เยอะมาก ๆ เลย ตั้งแต่มาวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ พี่น้องก็เอาของมาฝาก ทั้งขนมผลไม้กับข้าวนะคะ น้องอ๋อมแอ๋มก็กราบขอบพระคุณนะคะ มื้อนี้มื้อสุดท้ายที่อยู่ทางนี้นะคะก็รู้สึกใจหายเนาะ อยากอยู่ต่อแบบยาวๆ เลย แต่ว่าช่วงวันที่ 29 30 1 2 ก็จะได้มาทางโซนนี้อีกนะคะ กะฝากพี่น้องติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอ๋อมแอ๋ม น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็รวมถึงศิลปินในวงสุผู้สุคนนะคะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา นั่นก็คือคุณพ่อค่ะ ขออนุญาตเอิ้นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อปอยฝ้าย มาลัยพรค่ะ เพิ่นอยู่นี่บ่ฮึ เดี๋ยวพี่หนิงดูดิ
นำไปเบิ่งนะพี่น้อง
พ่ออยู่นี่ค่ะ แต่ว่าเฮาสิบ่ไปรบกวนเพิ่นนะคะ เพิ่นคุยงานอยู่ นี่แหละค่ะ แขกรับเชิญพิเศษของเรา เดี๋ยวตอนที่พ่อขึ้น เดี๋ยวให้พี่หนิงไปถ่ายหน้าเวทีให้หน่อย ข้างๆ ก็ได้ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นได้ชมกันนะคะ นี่เลยวันนี้พี่ตัง พี่ตังแอดมินของเรา เจ้าของ พี่ตังรู้ว่าพวกหนูชอบกินขนมรอบดึก น่ารักมากนะคะ ขอบคุณมาก บรรยากาศวันนี้ก็แบบดีมากๆ เลยนะคะ บรรยากาศ พี่ตังยังไม่ถ่ายรูปกับหนูเลย ก่อนที่เปลี่ยนชุดมา พี่นิ้งถ่ายให้หน่อย มือหนึ่งถ่ายรูป มือหนึ่งถืออันนี้ เห็นไหมคะ
อ่ะ หนึ่ง สอง
เอาครึ่งตัวก็ได้ครับ ขอขึ้น ขอระดับสายตา เพราะว่ามันก้มหน้าแบบนี้เกินไป
หนึ่ง สอง
วันนี้น่าจะเริ่มประมาณเที่ยงคืน เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุด
อายะอยู่นานาเพิ่น ขอไปเปลี่ยนชุดกันจ้ะ พี่ตังเข้าไปเลยค่ะ บอกพี่น้องแน่มื้อนี้มาทำการแสดงอยู่ไส
พี่น้องคะ มื้ออื่นว่าสิได้หยุดก็บ่ได้หยุดจ้ะ พรุ่งนี้เป็นคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อ๋อมแอ๋มก็ต้องตีรถเข้าบุรีรัมย์นะคะ นึกว่าจะได้กลับไปบ้าน ไม่ได้กลับนะคะ เดินทางต่อ อยู่บุรีรัมย์ เป็นโรงเบียร์หรืออะไรนี่แหละ หนูยังไม่เห็นคิว ฝากพี่น้องติดตามนะคะ มื้ออื่นนี่กะเล่นประมาณช่วง 4-5 ทุ่มนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ต
เปลี่ยนแบบกะทันหันเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งโตแบบบ่ทันอีหลี
ที่จริงเราวางแผนกลับเลยนะคะ ที่จริงคืนนี้แล้วงานก็ว่าสิตีรถกลับสารคามเลยค่ะ
มาเด้อ มื้อนี้อยู่ฮอด 6 ทุ่มบ่ แสดงฮอด 6 ทุ่ม ผู้ใดที่อยู่ใกล้มาทันก็มาเด้อจ้า อยู่ที่อะไรคะ
ตลาดหัวถนน
ตลาดหัวถนน
บางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้น้องอ๋อมแอ๋มด้วยเด้อจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ที่มีให้น้องตลอดมานะคะ ที่เอ็นดูน้อง
เดี๋ยวเราก็เตรียมทำผมขึ้นฉากนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดผมก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวสิมาถ่ายต่อเนาะ
อ๋อมแอ๋มกับปอยฝ้ายจ้า
จังซี่มันต้องถอด เนี่ย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอชมหน้าเวทีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้พ่อปอยฝ้ายขึ้นเวทีค่ะ แต่ว่าบ่ได้ออกไปถ่ายเพิ่นนะคะ อ๋อมแอ๋มต้องรีบทำผม เพราะว่าเราจะต้องขึ้นฉากนะคะ วันนี้เลิกเร็วค่ะ เลิกเที่ยงคืนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจตลอด 2 อาทิตย์เนาะค่ะ ที่มาออนทัวร์นะคะ พี่น้องก็ให้การตอบรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างดี อยากจะบอกว่า เต็มทุกวัน คนเต็มทุกมื้อ จนวิกแตกทุกมื้อนะคะ กะยินดีกับผู้จัดนำเด้อค่ะ ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ทุกท่านให้การตอบรับอย่างดีเลย คนทำผมให้อ๋อมแอ๋มนั่นก็คือ พี่หนิงนั่นเอง พี่หนิงเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างนะคะ เฮ็ดมาลัยกับพี่หนิงนะคะ เฮ็ดผมกับพี่หนิง เพิ่นมีศิลปะอยู่ในตัวเพิ่นหลายอย่างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญพี่หนิงทำบายศรีนะคะ ทำบายศรีสวยมาก ผู้ใดสิใช้บริการก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวหนูดูก่อน มันไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
ทางแปรๆอ๋อเนี่ยถูกแล้ว
ทางนี้มันจะสูงกว่าทางนี้
เดี๋ยวต้องเอามาข้างหน้าเยอะๆ
จับเลยจับเลย
โอเค ครับ
จับเอง
พี่หนิงทำบายศรีด้วยนะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็นหลายอย่างนะคะ เหมือนผมนี่เฮ็ดซ้อมแค่เทื่อเดียวค่ะ มื้อต่อมาเพิ่นก็เฮ็ด
อันนี้มัน
อย่างงามเลย
ไปเดี๋ยวทางหน้ามันจะดึงไม่ได้ต้องออกมาอีกนิดนึง
โอเค ครับ
ทางหน้ามันจะไม่มีผมดึงขึ้น
จั่งซี้มันต้องถอน ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์ไหมฮึ
ชอบลายไดมอนด์นะ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวมันจะเด้งแจ้งเตือนหนู แล้วเราสามารถตัดออกได้ช่วงไหนที่มันติดลิขสิทธิ์นะคะ จั่งซี้มันต้องถอน ช่วงนี้อ๋อมแอ๋มก็จะอัปคลิปรัวๆรัวๆนะคะ เพราะว่าถ้าลงน้อยลงวันละคลิปเพจมันปิดกั้นเนาะจ้ะ มันบ่กระตุ้น แต่ถ้าเราลงวันละ2-3คลิปขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ อัลกอริทึมมันก็จะแบบให้คนเห็นของเราหลายขึ้นนะจ๊ะ
ลงหน่อย YouTube ก็งอน
YouTube ก็งอน
YouTube งอน
ลงหน่อยก็งอนว่ะ เดี๋ยวเรามาทำผมกันนะคะ พี่น้องคะฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ หวังว่าสิพี่น้องสิประทับอกประทับใจนะคะ ที่น้องอ๋อมแอ๋มลงคลิปรัวๆแบบนี้นะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะฝากสนับสนุนช่องของเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะเพราะให้น้องอ๋อมแอ๋มและทีมงานเดมีค่าน้ำมูกน้ำมันเดินทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ